คือหลายคนน่ะเจอเราอ่ะจะไม่ได้ถามตรงๆจะถามแบบอ้อมๆว่าแบบเป็นลูกติดมิวกี้หรือเปล่าการที่เราจะเอาคนคนหนึ่งมาเลี้ยงอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะเอาเขามาอยู่อ่ะเราก็คือแบบรักเหมือนลูกอ่ะแล้วเราก็อยากให้เขาแบบมีชีวิตที่ดีซึ่งวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาทำเซอร์ไพรส์น้องอิงกันค่ะนั่นก็คือการทำห้องนอนใหม่ให้น้องอิงค่ะ
อากี้ลุงแดนคะ
เป็นไงชอบไหม
ชอบค่ะของหนูเหรอคะ
ใช่สิ
อยากขอบคุณอากี้กับลุงแดนค่ะที่ เลี้ยงหนูค่ะ หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ ส่งหนูเรียน ที่เลี้ยงดูแลหนูมาตั้งแต่ <laughs> จะร้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะ กระดิ่งอะไรนะ กระ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะในรายการ Home Sweet Home วันนี้นะคะเราจะมาคลายข้อสงสัยนะคะที่หลายคนสงสัยว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในคลิปของเราตลอดเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนั่นก็คือน้องอิงค่ะน้องอิงเนี่ยเป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องของมิวกี้นะคะแม่พี่อ่ะมีน้องชายทั้งหมด4คนนะคะรวมคุณแม่แล้วก็เป็น5คนน้องชายคนที่2ของแม่ก็คือมีลูกชายแล้วน้องอิงเนี่ยคือลูกของลูกชายน้องชายแม่ไม่งง
Home Sweet Home
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าคุณแม่น้องอิงเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับมิวกี้ตอนที่มิวกี้เนี่ยขายเสื้อผ้าที่เปิดท้ายคุณพ่อคุณแม่ของน้องอิงนะคะเขาแยกทางกันนานและนานมากๆและหลายปีและบ้านเก่าของเราเนี่ยก็คือในซอยบ้านก็จะเป็นแบบเครือญาติหมดเลย
อืม ก็อยู่ใกล้ๆกัน
ก็จะมาเที่ยวหาตลอดตั้งแต่เด็กก็คือเรามีความสนิทสนมกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก่อนหน้าที่จะมาอยู่ด้วยกันนะคะก็คือส่งเสียให้น้องอิงเรียนอยู่แล้วช่วยเรื่องค่าเทอมปัจจุบันที่มาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแบบไปเที่ยวไหนไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดเราก็เอาไปด้วยตลอดก็คือแบบเป็นลูกเราคนหนึ่งอะ
อืม
<laughs> น้องอิงเริ่มมาอยู่กับเราจริงๆจังๆเนี่ยตอนนั้นน้องอิงกี่ขวบ
น่าจะ8-9 ขวบนะ
เราต้องขอบคุณพี่แดนนี่เพราะว่าเราคุยกับเขาว่าเราจะขอเอาหลานเรามาอยู่ด้วยนะเขาโอเคไหมเพราะว่าการที่เราจะเอาคนคนหนึ่งมาเลี้ยงอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคือไม่ใช่ว่าเลี้ยงวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ไปคืนเราต้องเลี้ยงเขาดูแลเขาแล้วก็รับผิดชอบชีวิตเขาอะทั้งชีวิตนะเธอนึกออกปะคือมันมากกว่าการให้เงินนะมันเป็นทั้งแบบอบรมสั่งสอนเขาอะค่ะให้เขาแบบสามารถเป็นคนที่ดีได้เป็นคนที่สามารถอยู่กับใครก็ได้คือมิวกี้เป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้มากจะสอนลูกสอนหลานสอนน้องตลอดว่าต่อให้เราเป็นคนเก่งแค่ไหนอะแต่เราไม่สามารถอยู่กับคนอื่นได้อะก็ไม่มีประโยชน์คุณเก่งแล้ว คุณเป็นคนดีแล้วคุณต้องอยู่กับคนอื่นให้ได้ด้วยมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเหมือนกันนะพี่แดนนี่ก็ตกลงไม่ได้มีปัญหาอะไรน้องอิงก็เลยได้มาอยู่กับเรานะคะเราเนี่ยรักน้องอิงเหมือนลูกเลยนะคือมิวกี้อ่ะจะดูเหมือนดุหลานบ้างในบางครั้งนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเราก็ถูกแม่แบบเข้มงวดมาพอสมควรแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่แม่เข้มงวดเราอ่ะมันทำให้เราอ่ะเป็นเราในวันนี้เอาเขามาอยู่อ่ะเราก็คือแบบรักเหมือนลูกอ่ะแล้วเราก็อยากให้เขาแบบมีชีวิตที่ดีก็จะคอยแบบสอนเขาตลอดเราก็ต้องบอกเลยว่าน้องอิงเนี่ยตั้งแต่เด็กเป็นเด็กที่น่ารักเสมอคือเป็นเด็กที่เหมือนผู้ใหญ่อะจำได้ไหมตอนเราเปิดร้านอาหารอะยังเล็กอยู่เลยอะช่วยเสิร์ฟช่วยเก็บจาน <laughs> ปัจจุบันพี่ทำงานทำอะไรคือก็ช่วยหมดช่วยเลี้ยงกาเนสได้นะคะช่วยดูน้องได้คือแบบช่วยได้ทุกอย่างนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาทำเซอร์ไพรส์น้องอิงกันค่ะนั่นก็คือการทำห้องนอนใหม่ให้น้องอิงค่ะ หลายคนสงสัยเอามาทำห้องให้ทำไมน้องอิงไม่มีห้องหรอใช่ค่ะน้องอิงยังไม่มีห้องส่วนตัวนะคะเพราะว่าน้องอิงเนี่ยนอนกับคุณยายนะคะหรือว่าคุณแม่ของมิวกี้เองแล้วก็น้องกาเนสเขาก็จะชอบนอนด้วยกันไปต่างจังหวัดไปไหนก็แล้วแต่เขาก็จะนอนด้วยกันตลอดวันนี้เราก็เลยจะมาทำห้องให้น้องอิงค่ะเจ้าตัวยังไม่รู้นะเพราะฉะนั้นแต่งห้องไหมอุปกรณ์ครบแล้วเดี๋ยวเรามาลองแปลงโฉมดูนะอยากดู react นางเหมือนกันนะว่าแบบถ้านางแบบเปิดเข้ามาเห็นห้องแล้วจะเป็นยังไงพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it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 . Girl, do it, do it, do it.
ที่เลือกเป็นฟูกแบบนี้นะคะเพราะว่าน้องอิงเป็นคนไม่ชอบนอนเตียงค่ะชอบนอนพื้นและไม่ใช่พื้นที่มีฟูกนะคะพื้นเปล่าๆเลยเราก็บอกอิงทำไมนอนแบบนี้เขาก็บอกว่าเขาชอบก็เลยต้องซื้อเป็นเตียงแบบนี้เพราะว่าอิงไม่นอนเตียงค่ะ
She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk.
นี่ไงอุ้ย
นี่
เฮ้ยเก๋เก๋เก๋อุ้ยเธอมันก็น่านอนนะเอาจริงมันก็สบายอยู่นะอันนี้ลุงแดนเขาซื้อให้ของ
โอเค
JBL หูฟังสีขาวน่ารักดีเนาะอ่ะก็วางอย่างนี้แล้วกันเนาะอ๋อลืมไม่ได้
ครับ
ผ้าเน่ากับตุ๊กตา
For the features, I can see the fakes and the leeches. I begin to it since a fetus. Pull up at the spot, tire squeal. Got it in my passenger.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็เลือกจากตามสไตล์ของอิงเลยนะว่าอิงชอบแบบประมาณไหนอะไรเงี้ยเนาะเราก็คิดว่าวอลเปเปอร์ตรงนี้เนี่ยลุงแดนติดมาแพงมากลุงแดนกะว่าลุงแดนจะใช้ไว้ทำงานสรุปลุงแดนถ่ายไปได้แค่เทปเดียว
ครับ
เราก็จะใช้วอลเปเปอร์นี้ให้เป็นประโยชน์นะคะเดี๋ยวเรามาดู react อิงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะเรียกอิงนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะไปหลบในห้องน้ำนะอิง อิง อากี้ลุงแดนคะ <laughs> เป็นไงชอบไหม
ชอบค่ะของหนูเหรอคะ
ใช่สินี่มีรูปด้วยอิงกับเสือใครน่ากลัวกว่ากัน
หลายคนอาจจะตั้งคำถามมาอีกแล้วคำถามชอบมานะสงสัยว่าทำไมเรียกว่าลุงแดนและเรียกว่าอากี้อ่ะผมรู้คุณต้องสงสัย
เพราะว่ากี้อะค่ะเป็นน้องสาวของพ่อเขาแต่ว่าลุงแดนอายุมากกว่าพ่อเขาก็อย่างที่อาคอยบอกอิงเสมอว่าต่อให้อาจะมีเงินมากแค่ไหนวันหนึ่งใช้ไปก็ต้องมีวันหมดแต่สิ่งที่อาให้อิงได้ก็คือความรู้แล้วก็ประสบการณ์อิงนะคะมิวกี้ก็จะพามาทำงานอยู่ด้วยตลอดนะคะบางทีมิวกี้ไลฟ์ขายของหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ออฟฟิศปิดเทอมก็คือให้ไปช่วยตลอดเพราะว่าเราเชื่อว่าประสบการณ์ก็สำคัญมากเหมือนกันพี่ก็จะบอกอิงตลอดว่าตั้งใจนะเพราะว่าอาก็ทำเอาไว้ให้หมดแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งแบบอิงจะมีชีวิตที่ดีแล้วก็จะได้มาดูแลธุรกิจต่อให้อาก็อยากให้เขาได้ดีแหละค่ะไม่ได้คาดหวังอะไรตอบแทนเลยเฮ้ยถ้ายังพูดทำไมเดี๋ยวฉันร้องไห้อ่ะลุงแดนพูดถึงอิง
ลุงแดงก็ชอบเคี่ยวเข็นก็ชอบมีดุบ้างจริงๆเรื่องของผมเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากหนึ่งอยากให้แบบมีระเบียบวินัยสองก็คือให้ตั้งใจเรียนหนังสือเราจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็อยากให้ตั้งใจจริงๆมันก็ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันภูมิใจจังเลยฉันตั้งเป้าหมายไว้และฉันทำสำเร็จ
ไม่มีอะไรมากหรอกก็อยากให้หลานได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำให้ได้แค่นั้นเอง อ่ะยังไม่หมดไปดูห้องน้ำก่อนแล้วเธอจะฉันลองกรี๊ดเลย
มีห้องนอนส่วนตัวมีมุมส่วนตัวมีห้องเรียนหนังสือส่วนตัวแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือห้องน้ำส่วนตัวนะเป็นเราก็อยากมีห้องน้ำส่วนตัวทำกิจธุระส่วนตัวทำอะไรก็ได้
ใช่และที่สำคัญต้องสวยด้วย ไปดูกันอิงนี่จ้าห้องน้ำเองเย้ เป็นไงสวยไหมสวยมากบอกแล้วแล้วก็อิงก็จะได้มีเวลาทำธุระส่วนตัวของอิงนะคะไปเข้าไปดูห้องอาบน้ำกันอาจจะบอกให้ว่าแกร่ยังไง
But I never have enough to the day I had it.
และนี่นะคะก็คือฉากกั้นอาบน้ำสุดปังของ ShowerKing ค่ะ ชื่อรุ่นว่า 2,000 plus ค่ะอิงไปออกไปลูกเดี๋ยวอาขายของก่อนนะไป
<laughs> ก็คือรุ่นนี้เนี่ยที่เลือกใช้นะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือได้ดีไซน์ที่สวยนะแล้วก็แบบ modern เหมาะกับบ้านเรามากนะครับแล้วก็พวกวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยเรียบแล้วก็หรู
มิวกี้เชื่อว่าทุกคนเคยเจอเวลาที่เราเปิดฝักบัวแรงๆอ่ะพี่แดนนี่และเวลาฝักบัวหันหน้าออกเนี่ยข้างนอกเปียกหมดจ้า
จริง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 แล้วมันก็ทำให้เละเทะพอเราย่ำไปย่ำมาโอ้โหแถมอันตรายอีกเดินไปลื่นหัวแตก
บานพับของเขานะคะป้องกันปัญหาน้ำรั่วซึมออกไปได้อย่างดีเลยค่ะ
แถมวัสดุต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะฮะที่สวยงามริงรับเนี่ยนะฮะก็เป็นสแตนเลสเกรด 304 นะครับ รับรองว่าไม่มีคราบสนิมแน่นอน แถมกระจกของเขาเนี่ยนะครับ อันนี้ถือว่าสุดยอด เพราะว่าเป็น Double Safety Glass คือกระจก 2 ชนิดมารวมกัน เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆว่าปลอดภัยคูณ 2 นะครับ กระจกนิรภัย temper แล้วก็กระจกลามิเนตมารวมอยู่ในบานเดียวกัน แถมมีฟิล์มชนิดพิเศษอยู่ตรงกลางด้วยนะครับทำให้เขาทนกับความร้อนความชื้น แล้วก็ทนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในห้องน้ำได้อย่างดี แถมมีคุณสมบัติพิเศษมากกว่ากระจกนิรภัยแบบ temper แล้วก็กระจกลามิเนตทั่วไป
ที่สำคัญนะคะสามารถสั่งตัดได้ตามขนาดหน้างานจริงนะเพื่อให้ได้ฉากกั้นอาบน้ำแบบที่เหมาะกับบ้านเราที่สุด
และแค่โทรไปปั๊บนะเขาวิ่งมาวัดให้ถึงที่แถมติดตั้งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลด้วย
ในส่วนของราคารุ่น 2,000 plus รุ่นนี้นะคะ
ครับ
เริ่มต้นเพียง 21,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห
หลายๆคนที่กำลังทำบ้านอยู่นะคะแล้วก็สนใจฉากกั้นอาบน้ำอยู่มิวกี้แนะนำเลยค่ะบอกเลยนะว่าเนี่ย
ดี
ดีมาก
อันนี้คือดีจริง เพราะว่าเราทำบ้านทำคอนโดทำอะไรมาหลายที่แล้ว การันตีว่าตัวนี้ดีจริงนะฮะไม่ดีไม่บอกแน่นอน
ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะก็สามารถสั่งตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าอยากจะไปดูของจริงก็สามารถนะคะเข้าไปที่
ครับ
ShowerKing Showroom ก็ได้นะคะหรือว่าจะไปที่ Home Pro ก็ได้ค่ะ
เนี่ยดูดิแข็งแรงป่ะแน่นปักเลยนะเนี่ย
ต้องเชื่อเขานะเพราะเคยมีตำนานนะแนนนี่
จริง
เป็นยังไงคะ
ทำไมฮะ
จับกระจกกระแทกอย่างเงี้ยปั้งห้องน้ำทั้งโรงแรมพังมาหมดเลย
ไม่อยากรู้ห้องน้ำพังอยากรู้ว่าก่อนหน้านั้นทำไมถึงจับกระจกอะคะ
มึงอันนี้ไม่ได้น้องเองอันนี้เป็นของหลาน
ทำไมพี่นันต้องจับท่านั้นด้วยอะคะมันปกติคนเขาไม่จับกันนะคะ
ทำไม
เออ
พี่แดนเดี๋ยวหนูจะขอไปเปลี่ยนให้ห้องแม่ด้วยดีมากเลยดูดิมันหนามากเลยอะ
ใช่นี่กระจกหนา10 มิลนะฮะนี่แล้วเป็นแบบ Double Safety อันเนี้ยเจ๋งมาก
ดีมากและที่สำคัญชอบที่สุดคือตรงที่น้ำไม่รั่วออกไปข้างนอกบ้านไม่เละสุดปังค่ะยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราให้คุณเนยเนี่ยไปถามน้องอิงว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดู react กันเนทว่าถ้าพี่อิงอ่ะย้ายห้องแล้วอ่ะกันเนทจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ชอบค่ะ ไม่คิดว่าลุงแดนกับอากี้จะเซอร์ไพรส์ทำห้องให้ค่ะ เป็นสไตล์ห้องที่หนูชอบด้วยค่ะ มีรูปหนูสไตล์มินิมอลมากเลยค่ะ ชอบค่ะ อยากขอบคุณอากี้กับลุงแดนค่ะ ที่ เลี้ยงหนูค่ะ หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งหนูเรียน ที่เลี้ยงดูแลหนูมาตั้งแต่ <laughs> หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ ตั้งใจทำให้อากี้ภูมิใจกับลุงแดนแล้วก็แม่ค่ะ จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ หนูรัก อากี้กับลุงแดนแล้วก็แม่ต้อมมากที่สุดค่ะ รักมากที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
นี่ห้องใครกันเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะ กระดิ่งอะไรนะ ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ